สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
ธันวาน้อยเอ้ย สบายดีป้าลุงแน่ ป๊าด มื้อนี้มีแต่ผู้งามๆ ป้าลุงเอ้ย มัดผม มีแต่ผู้งามๆ มื้อนี้ เรียบร้อย งามอีหลี น้องเนย น้องณัชชา ขึ้นมาหาน้องแล้วป้าลุงเอ้ย พู้นไปไว้ พู้น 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 ใส่สายมันนะแม่
บ่ใส่ ใส่ข้างใน
ไปมื้อวานนี่แหละพี่น้องเอ้ย ซื้อชุด ผู้ละชุด ผู้ละชุด น้องเนยลาบูบู น้องณัชชาหมูเด้ง
ไป ลงไปขอ
งาม
มันบ่ได้เปื้อน
หืม
มันบ่ได้เปื้อน มันถืกน้ำ
ในใส่เบิ่งดูทางหลังดิค่ะ ไป ณัชชาเฮ็ดดู โอ้ มีแต่ผู้งามๆ งามอีหลี
ถ้าเห็นมาเห็นไป
แต่ว่าแม่น้ำว่ามันอยากน้อย ซุเพิ่นหากบ่ฟัง อยากได้ นี่เหียละ งามอีหลี พอดีบ่
นี่ไง
มา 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 โถ่ เฮ็ดหยังอะน่ะ ใส่เกิบเลาะ ย่างเลาะอยู่แถวเฮือนนี่ พ่อมันเข้าในเมือง เข้าในเมือง โอ้ สองสาวก็ไปอีกแล้ว แถวขึ้นแถวลงอยู่ มันไปซื้อขนมไปขอเงินก่อนว่าซั่น โทษ กินหยังลูก บีบถิ่มเบิดน่ะ บ่ค่อยอันนั้นดอก เฮาดูดเหลือหน่อยหนึ่ง เฮาก็เลยให้เพิ่นถือ มัมมัม มัมมัม ธันวา น้องเหนือ อันเนื้อหน่อยเอ้ย อันเนื้อหน่อยเอ้ย <laughs> คิวไปโดนอีหยังอันนั้นน่ะ บ่หามใต้ตาน่ะ เขาไปเห็นเอื้อยมัดผมก็อื้ออื้อ อยากให้เอื้อยมัดผมให้ เอื้อยว่าบ่หามบ่มีผม เอื้อยว่า นี่นะใต้ตานี่เป็นหยังนี่แดงๆ อีหยังถืกมาหามบ่ ใช่ มา แม่สิป้อนมา อะ ดูด หมากงิ้วพี่น้องเอ้ย พอดีกิน พอดีตำ เก็บไปตำเทื่อเดียวเท่านั้น น้อยก็แก่เบิด โอ้ย น้ำโซลาร์เซลล์ไหลแฮงตะตาดเลย มื้อนี้สิเป่งลงหนองนั่น นั่นก็บกไป ขนาดว่าบ่แดดเด้นี่ ครึ้มเด้นี่ ก็ยังว่าถือว่าไหลแฮงเติบ โจกๆ เลย โซลาร์เซลล์ โอ้ย ไก่กับพี่น้องเอ้ย ดู เอาฝุ่นมาใส่ต้นมะฮุ่ง ຊິມາເກັບໃບນີ້ ໃບບັກພິກອອກກ່ອນ ຫຼາຍ ເພິ່ນວ່າໃຫ້ລິມັນອອກ ມັນຈັ່ງດົກ ໝາກມັນຈັ່ງດົກ ເພິ່ນວ່າ ກໍເລີຍຊິມາລອງມື້ນີ້. ບັນຍາກາດດີມື້ນີ້ ດົກຢູ່ເດີ ພິກເຮົາກໍໄດ້. ມາເຫັນຫີນບໍ່? ເບິ່ງ ແມ່ຊິເກັບໃບພິກອອກ. ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງ. ເອົາໃບມັນອອກກ່ອນ. ຫ້າມບໍ່ຕ້ອງຊອຍແມ່ກໍໄດ້ລູກ ບິໃບມັນອອກ. ເປັນເທົ່າໝາກເຫງົາມັນ ດົກຢູ່ຕົ້ນນີ້ນະ ມັນງາມ. ແມ່ຕ້ອງມາສົ່ງໝາກລະມຸດບໍ່? ແຄ່ນີ້ມີໃບ ໂອ້ ບັກຫຳບໍ່ຕ້ອງຊອຍແມ່ ບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງດອກ ຄັນນັ້ນນະ ສະຫຼຸບຢູ່. ເອື້ອຍກໍລົງນະ ເອື້ອຍກໍໄດ້. ແຕ່ກີ້ຂ້າວບໍ່ມີຢານາງນີ້ ເອົາໃບມັນນີ້ຕຳ. ເດ້ ມັນເປັນດອກປາຍຢູ່ເດ້. ເຮັດລູກ ຢ່າເຮັດ. ປູກໃສ່ກະສອບ ງາມເລີຍ ຢ່າເຮັດໄດ້ ຂອງແມ່ຍ່າເດ້ລູກ ແມ່ຍ່າໄດ້ເປັນຄົນປູກນີ້. ເຮັດລູກ ເຮັດ ມົດ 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 ເຮັດຫຼາຍ. ແຕ່ວ່າຄັນແມ່ຍ່າປູກຕົ້ນໃດຕົ້ນໃດນະ ເຜັດແນ່ນອນ. ບິໃບມັນອອກເດ້ ເບິ່ງໃກ້ໆເນາະພີ່ນ້ອງ ໝາກພິກດົກຢູ່ເດີ. ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເບິ່ງລູກເບິ່ງ ເອົາໄມ້ແສນ. ໂອ້ຍ ສີສັນນ້ຳໃສງາມອີ່ຫຼີ. ແລ້ວຊິປູກເບ້ຍບັກເລັ່ນໃສ່ອີກຢູ່. ລອງລູກເດີ ຕົວນີ້ກຳລັງເປັນດອກ.
เว้ากับป้าลุงแล้วแม่ เว้ากับป้าลุงแล้วแม่บักหล้า สบายดีป้าลุง เว้าแล้วแม่ สวัสดีครับ ให้มันเหลือแต่หมากมัน ใบมันหลายอีหลีเลย บ่ได้เอาเอ็มร้อยมาหด เอ็มร้อยผสมแป้งนัว อันนี้นะ เฮาผสมแป้งนัวเด้พี่น้อง อันนี้มันจะเขียวนะ มื้อนั้นใส่แป้งนัวมาหดลองเบิ่ง หากบ่ได้ลองใส่เอ็มร้อย เดี๋ยวมื้ออื่นซะก่อนสิเอาลองแป้งนัวผสมเอ็มร้อยลองเบิ่ง เทื่อหมากมันดกมันจับมันงามก็มีเนาะ ต้นบักหุ่งก็ยังหดแป้งนัว แต่ว่ามันบ่จับ บักหุ่งก็จักมันเป็นอีหยัง เจ้าของปลูกก็บ่อยากจับ ลิใบมันออก ใบมันหลาย แต่ละต้นก็เป็นหมากเบิดละ บาดนี้ก็สิบ่ได้ซื้อเขาแล้วพี่น้องเอ้ย พริกก็พอได้กินบาดนี้ ปลูกไว้ หือ มาเฮ็ดหยัง เอ้อ มาซอยแม่บ่ เนยเอ้ย ขึ้นมาไวๆ เนยเอ้ย มาเบิ่งน้องนี่นะ มา มา ให้แม่ไปนะ ทางต้นทางพี้ก็มี มาพี้ มาพี้ มาเบิ่งน้องนี่ ทางนี้ก็งาม นี่ใบพริกออก จักแล้ว ลาวตื่นนอนหรือยังเอื้อยมึงน่ะ ຫຍັງເຮັດເພິ່ນເນາະ.
ໄປຖິ້ມໄມ້ນະ ເອີຍ ພາໄປບຸນ.
ຖິ້ມໃສ່ໄມ້ນະ ໄປບຸນ ຫຼິ້ນໄລເດີເດີ ຫຼິ້ນສະໄລເດີເດີ.
ເຮົາເອົາບັກຫຳໄປນຳເດ້.
ໄປໂລດ. ຫາຫ້ອງມາໜ້ອຍມາໄປ.
ຫ້ອງມາໜ້ອຍມາເດີ. ທຸຈ້າແລ້ວ.
ທຸຈ້າແຫຼະ. ເພິ່ນຮູ້ຈັກຄວາມເຮີ້ຍ.
ເຮົາເຫັນສະຕິວນະ ລາວຈະເອົາໃບໜໍ່ໄມ້ອອກ ມັນຈຶ່ງອອກ.
ສະຕິວໃດ?
ສະຕິວເຮືອນອີແພຫັ້ນເດ້.
ເອີ.
ເຮົາເຫັນແຕ່ຂະຫຍະ. ດຽວສຽງໝາຮ້ອງ ເປັນສຽງທັນວານ້ອຍຮ້ອງ.
ບໍ່ຢາກລຸກປານໃດທາງນີ້ ຫາກະຂຽວງາມຢູ່. ເອີ ໄປຫາໝາແລ້ວ ໂອ້ຍ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເບິ່ງ. ຢ່າໃຫ້ນ້ອງອັນນັ້ນເດີ ຈັບຊື່ໆເດີ ມາຫາຢ່າໄປຈຸບປາກມັນເດ້ ນ້ຳລາຍມັນ. ພໍ່ໃຫຍ່ອ້ອຍໄປໄດ້ນະຊາ.
ອ້ອຍລາວໄປທຳງານແລ້ວ.
ພໍ່ໃຫຍ່ອ້ອຍລາວໄປທຳງານແຫຼະ. ຫຼາຍຄົນກໍເປັນຫ່ວງພໍ່ນ້ອງຫຼີດເນາະພີ່ນ້ອງ. ພໍ່ນ້ອງຫຼີດນະຍັງປວດ ຖາມມັນຍັງປວດຢູ່ ບ່ອນທີ່ແມວຂົບມັນ ແຕ່ວ່າລາວບໍ່ໄດ້ໄປສັກຢາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລາວບໍ່ໄດ້ໄປສັກຢາເລີຍ. ເລື່ອງຊິເປັນແນວໃດຕໍ່ໄປ? ພໍ່ນ້ອງຫຼີດໂດນແມວຂົບນັ້ນແລ້ວ ແຕ່ວ່າລາວບໍ່ໄດ້ໄປສັກຢາ ແມ່ນ້ຳບອກໃຫ້ປ້າໃຫ້ລຸງຟັງ.
ອ້າວ ກໍຖ້າວ່າໄປສັກຈ້ະ.
ສັກ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ແມ່ນສັກອັນຢາກັນວໍ້ກັນອັນນີ້ເດ້. ມັນເປັນສັກຢາອັນຢ່າງອື່ນ.
ໂອ້ຍ
ເພາະວ່າເຂັມໜຶ່ງມັນກໍລາຄາແພງເນາະ ເຂັມລະ 500 ລາວວ່າລາວບໍ່ມີເງິນ ລາວວ່າ.
ເອົາເງິນມາໃສ່ໄປ.
ບໍ່ມີ ລາວບໍ່ໄດ້ໄປສັກ. ມື້ນັ້ນນະລາວສັກຢາຫຍັງແຫຼະ ຢາແກ້ປວດ ຢາຫຍັງນີ້ແຫຼະ.
ແຕ່ວ່າຈັກລາວໄປທາງໃດ. ທຳງານ.
ໄປທຳງານແລ້ວ.
ອັນທີ່ສະຫວ່າງ.
ໝາກງິ້ວຕົ້ນນັ້ນກະດົກດົກ. ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເດີພີ່ນ້ອງ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆທີ່ມາເບິ່ງມາຊົມ. ສິລິມັນອອກອີກ ໄປຊິ. ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ຊູລະວັງເດີ ຊູ ພຸ້ນ ເບິ່ງດູ <laughs> ບອກແລ້ວລະວັງເດີ ຢ່າຫຳ ເຮັດເອື້ອຍ ແພງເອື້ອຍ ແພງເອື້ອຍ. ມືດຄຶ້ມມາແຮງແລ້ວເດີທາງນະ. ໂອ້ຍ ຄືຝົນຊິມານີ້.